กับสวัสดีครับกับสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบมาเจอกันนะครับ ตอนนี้กับเวลาจะเที่ยงแล้วนะครับ FC เที่ยงวันนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 25 นะครับ เป็นวันศุกร์นะครับมื้อนี้สุดท้ายสัปดาห์ ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับปิดเทอมหน่อยนะครับทางบ้านแอดวิไลเอิดปิดเทอมหน่อยอยู่ ครับตอนนี้ก็น้องผู้ผากับอยู่นํนะครับ น้องผู้ผาเพิ่นไปอยู่ กับแม่ชบาผ้ารวยเพิ่นอยู่ทางเมืองปทุม เมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นขึ้นไปส่งของทางพิษณุโลกนะครับ กลับมาแล้ว นะครับ ชบาเพิ่นก็ไปเป็นหมู่แฟนเพิ่น น้องผู้ผากับปิดเทอมกันเลย แม่เพิ่นมาหับไปเล่นน้ำนะครับ ครับวันที่1พฤศจิกาครับมือวันหวยออกนะครับ ทางโรงเรียน นะครับจะเปิดเทอมนะครับน้องผู้พาก็คงจะกลับมาประมาณไม่29ก็30นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับน้องผู้พาก็คงจะกลับมา เพราะว่าบ่เห็นน้องผู้ผาบ่ได้สัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางน้องผู้ผาบ่รู้ว่าเพิ่นฝันบ่ แต่ว่าก็โทรพูดคุยกันทุกมื้อนะครับ แต่ว่าง้อแง่อยากกลับบ้านแล้วนะครับ FC น้องผู้ผาอยากกลับบ้านแล้วนะครับ เอาครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาในคลิปนี้ก็มีตัวเลขครับ แนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม แอดวิไลอยู่บ้านสวนอยู่ในสวนยางนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศ อากาศเย็นสบายอยู่ครับตอนนี้นะครับเที่ยงอยู่แต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่ กับพ่ออยู่นะครับ แอดวิไลมีครับตัวเลขแนวทางชุดสรุปบนของพ่อกล้วยครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เดี๋ยวเตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสรุปบนของพ่อกล้วย งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนครับ2567นะครับ ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง FC คุณพ่อคุณแม่รอคอยสำนักได้แน่ นะครับเขาก็มารอ ลุ้นว่าเพิ่นจะสรุปให้ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบ่บางสำนักสรุปเลยมาคลิปเดียวสรุปเลยก็มีนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่กะอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ เอาครับมาเบิ่งน้ำกันแอดวิไลเบิ่งตัวเลขแนวทางสุดสรุปบนของพ่อกล้วยแล้ว นะครับหนามานะครับหนามาเพราะว่า ติดศูนย์ แอดวิไลงวดนี้ส่วนตัวแอดวิไลนะครับคิดมักศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมา00ล่างคิดมักศูนย์แต่ว่าอยู่00ล่าง งวดนี้แอดวิไลคิดว่า จะคงเหลือน่าจะขึ้นบนนะ FC น่าจะขึ้นบนถ้าศูนย์มาต้องอยู่บนแน่นอน จะเป็นศูนย์ยังนั่นกะ เข้ากับมารอลุ้นกันนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนนั่นคือมือให้คำตอบนะครับ FC เขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ ครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ แนวทางชุดสรุปบนของพ่อกล้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลยนะครับ เขียนตามเลย เฮาเริ่มจากเลขเด่นก่อนนะครับ เด่น เด่น เด่นนะครับของพ่อกล้วยก็คือ 1 กับ 6 นี่คือเลขเด่นนะครับ 1 กับ 6 ตัวเด่นนะครับ ต่อไปครับ ชุด 3 ตัวครับ มีชุด 3 ตัวฝากพร้อมนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับ 9 1 6 เก้ามาหลักร้อยนะครับ 9 5 0 ต่อไปครับ 4 1 6 นี่คือชุด 3 ตัวบนมีแค่ 3 คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่มีแค่ 3 คู่นะครับ ต่อไปนะครับ เข้ามาเบิงชุดเน้นย้ำนะครับ เน้นนะครับก็คือ มีแค่ 3 ชุดนะครับ มีครับ 1 6 0 6 แล้วก็ 50 แอดวิไลลืมเขียนหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ FC ขออภัยบ่ไปยังนะครับ เขียนที่รุ่นนี่ก็ได้นะครับ นี่ครับ 16 06 50 นี่คือตัวเน้นย้ำนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตัวเน้นย้ำเด้อนี่พ่อกล้วยเน้นย้ำเลย บนอย่างเดียว ครับมาเบิ่งหลักสิบกัน แอดวิไลลืมเขียนหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบ หลัก 10 10 หลัก 10 มี 9 0 1 นี่คือหลัก 10 นะครับ หลักหน่วย ย้ำว่าเป็นบนเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี หลักหน่วยคือ 5 6 7 5 6 7 นี่คือหลัก 10 หลักหน่วย ขอโทษแอดวิไลลืมเขียน ก็บ่เป็นหยังนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็คงมองออกนะครับ นี่คือแนวทางชุดสรุปบนของพ่อกล้วยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ 2567 เลขเด่นนะครับ 1 กับ 6 แนวทางชุด 3 ตัวครับ มี 916 950 416 หลัก 10 ครับ มี 901 หลักหน่วยมี 567 ชุด 2 ตัวบน คุณพ่อกล้วยนะครับ วงกลมไปที่ 3 คู่เน้นๆ เลยก็คือ 16 06 50 นะครับ เอามักชอบแคปหน้าจอนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับ ฝากแชร์ออกไป ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสรุปบนของพ่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวจังใดแอดวิไลจะรอเบิ่งชุดสรุปล่างของพ่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวจังใดแอดวิไลจะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันแบบด่วนๆ นะครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางก็ถือว่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจังพ่อกล้วยนี่ ชุดบนก็ถือว่าสรุปแล้ว เดี๋ยวจังใดชุดล่างนะครับ ถ้าพ่อกล้วยส่งมาช่วงบ่ายๆ นะครับ แอดวิไลก็จะลงให้ช่วงบ่ายๆ กันเลย หรือว่าส่งมาช่วงใดก็จะลงให้ทันทีนะครับ ชุดสรุปล่าง คลิปนี้เฮาเอาสรุปบนไปก่อน อยู่ดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ